นี่ รัวๆเลยบัดนี้ โอ้ <laughs> เป็นตัวเป็ดเลย นี่พี่น้องเป็นตัวเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสุคนนะครับ มาพี่น้องมากินไข่ลูกเป็ดเวียดนาม มีแต่ไข่งามๆพี่น้อง ไข่ระยะที่สองผมว่าโอ้ยเบิ่งเด้อ อู้รอบนี้สวยแฮงพี่น้อง <laughs> เอาผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อเพจกินกับเพชรนะครับ นี่มีน้ำจิ้มแถมมาให้พร้อมพี่น้องแต่ว่าเฮาสิบ่ใส่น้ำจิ้มเดี๋ยวไว้กินรอบหน้าแต่ว่าเฮาสิให้ ตำพี่น้อง ตำเม็ดเผ็ดเลย ราดเลยเนาะ นี่ รัวๆเลยบัดนี้ ราดไปเลยพี่น้อง <laughs> นะเบิ่งพี่น้อง มาพี่น้องลุยเลยนี่ ผักติ้วผักกรอบๆนี่พี่น้อง <laughs> ที่แน่ขาดบ่ได้คือ ผักแพรวเลยพี่น้องเด้ออย่าลืม มันต้องเข้ากันโอ้ บ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง เบิ่ง มีเบิ่ง มันวัดกันหลายๆ เริ่มเป็นตูแล้ว วันหลายครับ กินในบ้านนั่นเลยพี่น้อง มีตัวหนึ่ง เป็นตัว โอ้ <laughs> เป็นตัวเป็ดเลย นี่พี่น้องเป็นตัวเลย มุมเลย อย่าลืม ผักแพรวเลยพี่น้อง มันต้องเข้ากัน ตำมาลาดแซ่บเลย โอ้ย งามแฮง รอบนี้บ่ผิดหวัง งามแฮงพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ทักไปได้พี่น้องในเพจ กินกับแพทนะพี่น้องทักไปเลย คนนี้ขาย มีส่งตลอดครับส่งทั่วประเทศ ไข่ลูกเป็ดเวียดนาม แซ่บผมว่า ดิโอ้ยงามแฮง มันต้องสด อันนี้ตัวมันเนาะ ปากมันเนาะ โหดครับ แห้งแซ่บแบบนี้ มันหลายแห้งมันเนาะ ต้องไล่ตลอดเมื่อวัน คำละหน่วย ไม่ว่าเหนือบ่ได้ตัวมันจับไปเบิดเลยพี่น้องงัดนะ ตั้งแห้ง กางมุ้งกินแล้วเนาะนี่นะ <laughs> มีเพิ่งมา เป็นตัวมันเลยเนี่ย ระยะสอง เสียบระยะนี้เสียบพี่น้อง หาต้มเป็นบ่ข้าวพี่น้อง ต้มใส่มันสัก 3-4 นาทีนะครับเด้อ ต้มใส่รสดีใส่เกลือ ตะไคร้ แล้วก็ ใบมะกรูดข่าไปใส่เข้าไป 30 นาทีพอ แซ่บเลย นัวเลย มันหลายพี่น้องเป็นไงมันเนาะ ไปผลเด้อ แบ่งกันไป ต้องไล่ตลอด เผ็ดดี ตำ เนาะ ซ้ำนี่พอดีกิน กำลังเป็นตัว เนาะ แต่ว่า หม่องมันนี่มันยังแข็งแข็งพี่น้อง ไข่ขาวมันแข็งแข็ง มันหย่ำแข็งมันแข็ง แล้วผู้ใดสนใจก็ทักเข้าไปได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะบ้าง แปะลิงก์ให้นำ แปะคอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์ครับ น้องแพทมันส่งมาให้แซ่บๆเด้อ บ่ผิดหวังแน่นอน ไข่ลูกเป็ดเพิ่นน่ะ พอดีกิน ทำเนี่ยพอดีกิน มีเบิ่งนะ ตัวนี้จะเป็นตัว แบบว่าผมว่ามักแบบนี้แหละพี่น้องพอดีนะ ออนไลน์มันก็บ่แซ่บ นี่มาแล้ว นี่พี่น้องเนาะ เป็นโตเลย <laughs> แซ่บ มันส่งมาให้มันแพ็คดีดี โอ้ อย่างเดียวอย่างแมงวันพี่น้องเลย มันหลาย มีเบิ่งเลย นี่ <laughs> เป็นโตเลย ตัวนี้มันแซ่บพี่น้อง ผักพร้อม แซ่บของแท้เลย ผักติ๋วเลยไปใส่กับแกงเห็ดมันเนี่ยเนาะ งามงาม ผักติ๋ว กินไปได้ไหมนั่นน้ำ มันหลายพี่น้อง งามแม่ง โอ้ แซ่บครับ ตำแล้วมาลาดแบบนี้แซ่บ เอา นี่มันออกแซ่บไหม ไข่ลูกเป็ดเวียดนามนะครับ ผู้ใดสนใจก็สั่งไว้เลยพี่น้อง เพจน้องแพท กินกับแพทนะพี่น้องสั่งกันไปเลยเด้อเดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้ขอบคุณน้องแพทนำขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับให้แก่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเด้อถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำนะครับ มันอาจจะเป็นโตแน่แต่ว่าผมมักแบบนี้แหละพี่น้องพอดีเลยนะระยะ2ก็จะเข้าระยะ3พี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้องเอาคลิปนี้ไม่วันหลายๆพี่น้องเอาทำนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ